สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่นะครับตอนเช้านะบรรยากาศเช้าๆนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็ ตื่นมาแล้วนะครับผมมาเจอรถหรูนะครับ ต้มข้าวต้มเหรอ โอ้เจอรถหรูแต่เช้าเลย เอฟ ซี เอาผาดนะครับโตโยต้าเอาผาด โอ้ เอฟ ซี มาแต่เช้านะครับแก้วพ่อน้องแก้ว นี่ครับบรรยากาศส่วนเวทีนะครับ ก็กำลังเก็บนะครับ เก็บตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผม เนี่ยบรรยากาศเช้าๆนะครับ เมื่อคืนก็ สุดๆกันไปแต่ละคน สุดๆนะครับ สนุกมากนะครับ สนุกมากเดี๋ยววันนี้มีต่อนะครับ วันนี้มีต่อ หมอรำนะครับ หมอรำ ที่ณตรงนี้แหละนะครับ มันแน่นอนครับ มันแน่นอน รอติดตามครับ เอฟ ซี ห้ามพลาด โอ้โหเอาผาดมาแต่เช้าเลย โตโยต้าเอาผาด โอ้เติมพลังนะครับ ฝั่งนี้เติมพลัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ้านะครับ
จ่าอาร์ตใส่ข้าวต้มก่อนเลยครับผม
จ่าเอ็มมาแล้วนะครับ ลงทานข้าวต้มนะครับ
นี่ป่ะ
แมน มา
อืมโอ้
บริการตัวเองนะครับจัดเลยจัดเลย
ออกขาลอตเตอรี่จัดก่อนเลย
มาเลยมาเลย
แก้วพี่น้องแก้ว
การลงทานนะครับ
แจ๋วแล้วนี่แจ๋ว
สวัสดีครับ
สนับสนุนลงทานโดยแม่ลาตีนะครับก็น้อง
เมนูนี้เมนูพิเศษ
แม่น้อง อัมภัยนะครับ มีช่อง YouTube ด้วยนะครับ ฝากติดตามยายอ้อยนะครับมาแล้วนะครับ
นี่นะครับแต่เช้านะบรรยากาศ
ลงทานนะครับลงทาน
ต้มเศร้า
ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะครับแปดโมงแล้ว
ประมาณแปดโมงครับเช้านี้เติมพลังก่อน
แซ่บ แซ่บ
แซ่บปานผ่านปีน
นี่
คำเว่าเป็นไหม
ลงทานลงทาน
หลายแซ่บหลาย
<laughs>
อร่อยไหมยายว่าท่านว่า
อืม
ไม่ไม่เอ็มเอ็ม
ไปถามคน
นำนำ
อีสานแซ่บ
เอาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวลงคลิปกันลงคลิปกัน
คน คนภาคกลางถามคนอีสานนะอร่อยไหมยาย
ค่ะอุ้ย
แซ่บตัวว่าท่านว่า
เนี่ยคนนี้
อืม
โอ้ย
อืม
ไปหาฟางยัง
ไปพี่
เออเป็นไงตื่นยัง
โหคือคักนะครับวัยรุ่นนะครับวันนี้
อ๋อ
คักวัยรุ่นนะครับ
เช้านี้ไปปลุกด้วยเด้อ นะนี่ค่ะเพื่อนเข้ามาแล้ว
โอ้โหครบแก๊งเลย
โอ้แก๊งวันนี้แก๊งอืม
เมื่อคืนก็เดินสวนสนามกัน สี่ห้าหกทุ่มเลย <laughs> กับน้ำมนต์กับน้ำมนต์
โอ้ยน่ารักมากเลยครับวันนี้
นี่คือคักแต่เช้านะครับผม
แกล้งบ่ได้
อืม
ครบแก๊งเพื่อนครบแก๊งเพื่อน
เขาเขารวมกันวันนี้รวมกันครบแน่นอน
นั่งอยู่นี่เดือดก้งแล้วนี่เด้อ
นะคะอ้าวโอ้โหจ่าเอ็ม
โอ้โหเพิ่งเจอกันเหรอ
โอ้เพิ่งเจอเลยหล่อเลย
โอ้โห ปวดขาเลยเต้นเยอะเมื่อคืน
ปวดขาเลยไหนดูไหนดูขาดูขา
สนุกสนุก
วันนี้ก็มีโรงทานนะคุณนิรดา
นี่ครับบรรยากาศนะ
จ้าเอ็มบ่อันนั้นพี่แอนบ่
คุณชัยสาร นะอัม
ครับผม
กานะคะทุกคน
เอ็มกับแอนมานำกัน
คุณอ้อย
วอละ
เอ้ามันซื้อห้องจองเนาะ
อ๋ออ๋ออ้างบ่
ให้กับ
นี่ครับบรรยากาศ
น้องนะคะยูทูบเบอร์เรา
แต่เช้านะครับ
คนที่อยู่ในงาน
คึกคักแต่เช้านะครับคึกคักแต่เช้าลงทานนะครับ
เห็นไหมตื่นเช้ามาไม่ได้ทานข้าวต้ม
อ้าวบ่าวมืดจัดบ่าวมืดจัด
อร่อย นะคะ เนาะเป็นไงอาร์ตอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
เมื่อเมื่อเมื่อคืนอาร์ตก็เท้าไฟนิดหน่อยนะฮะจ้ะ
แอดมืดนะแอดมืด สายเดือดสายเดือด
อุ้ยวันนี้เขานัดกันใส่เสื้อเปล่าเนี่ย
นอนเนียนว่ามือแรกเนี่ย
อะ
ผมนอนที่โด่งเนี่ย
ไปเถอะมันใกล้วันแล้วพรุ่งนี้อีก
บ่
เอออ่ะเด็กๆเด็กๆขอ
วันนึง
เอาบ่
ภาพขอภาพหน่อยลูก
เออ
ภาพหน่อยสวยๆสวยๆ
อืม
หนึ่ง
เห็นเอากระเป๋ามา
ที่แม่บอกนี่เสยนะ
เนี่ยคือคักแต่เช้านะครับอยู่โรง
เอ๊
เก้าอื่นจะมีโซ
ทานนะ
ะอย่าเอาอย่า เออ
อืมมืดจัดแล้ว
แก้ว
นะ อ่ะ
ค้างไหม
น้องพลอยอร่อยไหมคะ อร่อยอ่าดีใจไหมลูกวันนี้
สงสัยจะค้างดูท่าทางแล้ว
ดีใจนะวันนี้วันอะไรคะ
สวงแล้วสวงแล้ว
สว่างแล้ว
วันอะไรคะ วันเสาร์วันเสาร์ก็ต้องไปโรงเรียนนะ
อย่างนี้มันต้องถอน
อุ้ยอุ้ย
สดร้อนๆก่อนสดร้อนๆก่อน
งงเนาะ วันเสาร์นี้
โอ้คนหล่อนี่เองนึกว่าใครโอ้บาดตาบาดใจมากความหล่อ
รอไปเมื่อเลย ใจเย็นกินข้าวต้มครับ
ครับผมครับผม
ผมกินก้อนนะครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมากิน
ครับ
ก็หมอลำซิ่งเนาะวันนี้
ครับ
กำลังเดินทางมานะครับหมอลำซิ่ง เดี๋ยวให้ดู ไปดูสวนนะไปดูสวน เอฟ ซี พา เอฟ ซี ไปดูสวน ไปดูสวนตอนเช้าหน่อย โอ้แม่สวัสดีครับ โอ้คุณแม่มาแต่เช้าเลย ผมว่าอยู่ผมเห็นรถแอลผาดมา
มีอยู่คันเดียวเนาะราคารถรถนั้นน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีลูกหวัด
คุณแม่สวัสดีครับ
ซัน
ดีแม่
โอ้ผม
ซันนี่ซัน
ซันนี่ถ้าแซมมี่มันจะ
ซันนี่แปลว่า sunshine
ผมติดตามแม่อยู่นะ
เป็นแซมมี่น้อย
วันนั้นเห็นแม่โพสต์ไปหาคุณต๊อบใช่ไหม
แม่ ไม่รู้ว่าแม่กับ
แม่
ของเราอะตลอดเวลาเลย
นี่ แม่ซันมี่น้อยเหรอ
<laughs> คุณต๊อบ
อันซันนี่น้อยคนละ
ซันนี่
ที่พาน้อง
คน ซันนี่น้อยน่ะคนละคน
น้องไทก้าบอก
อันนี้แซมมี่
อ่า อะไรนะ
พาน้องไปหาพี่ต๊อบอัยวัฒน์อ่ะของ King Power
อ๋อ King Power โอ้ยนั่นน้องออก้าเขาเป็นแชมป์โลกไง
ใช่ เออน้องออก้าน้องออก้าน้องออก้า
ไม่เหมือนกันนะซันนี่
แชมป์โลกอ่ะ
อ่า
แชมป์โลกอ่ะ
อันนี้แม่ซันนี่
แต่อันนี้แม่ซันนี่ อันนั้น
อันนั้นอันนั้นแซมมี่
เห็นในโพสต์ในเฟซโพสต์ในเฟซ เข้าไปกดไลค์ให้อยู่
อันนั้นแม่แซมมี่ ที่ยายพาพาเพิ่นไปหลายๆวันอัน
แปดโมงเลยนะ
แปดโมงละแปดโมงละ
นั้นซัน แซมมี่อันนี้ซันนี่คนละซื้อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูสวนนะพา เอฟ ซี ไปดูสวนหน่อย โอ้โหสวนสวยมาก สวนสวนยอมสวนยอม เอฟ ซี
เป็นรักรักรักเจ้านั่นนะ
โอ้โห โอ้โหนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับหมอกลงนะครับหมอกลง หมอกลงเยอะมากนะครับนี่หนาวเมื่อคืนอย่างหนาวนะครับนี่อย่างหนาว สวยมากนะครับโอ้โหดูนะ เอฟ ซี มานะครับรีบมาเลยนะครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ที่นาลุงพลป้าแตนนะครับตอนนี้ บรรยากาศดีมากอากาศหนาวๆมาออกมาวันไหนพี่ ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนบ่อืม
สามทุ่ม
โอ้สามทุ่มนะมาถึงเช้าพอดี มากับแม่ซันนี่นะครับผม เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับโอ้โหสวยมาก เอฟ ซี แชร์กันไปนะแชร์กันไป ให้ดูสวนหย่อมสวยๆเช้าๆนะครับ สวยมากอ่ะไปดูใกล้ๆมา นี่ จะได้แบบ สบายตาแต่เช้านะครับเพิ่มความ กระปรี้กระเปร่าในการทำงานนะโอ้วันนี้ไม่ได้ทำงานนะวันเสาร์นะครับวันนี้วันเสาร์ เอฟ ซี โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย เอ็ม ยู ไนน์ นะครับผมทั้ง ทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับสดๆเดียวที่วังปู่ปาริจิตนะครับ โอ้เซลฟี่อย่างสวย แจ๋ว